สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เป็นวัน มหาสิริมงคล สำหรับเราชาวไทย ทุกๆท่านนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 28 เดือนกรกฎาคม 2560 ตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำ เดือน 9 ปีละกา คุณผู้ชมครับ ที่บอกว่าวันนี้เป็นวันสิริมหามงคล ของเราปวงชนชาวไทยก็เนื่องจากวันนี้ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทร์ เทพยวรางกูล องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ของพวกเราชาวไทย วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนม์ของพระองค์ ที่จะมี พระชนมายุ ครบรอบ 65 พรรษา ก็หลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นส่วน ราชการ หรือเป็นภาคเอกชน คงได้ร่วม ถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรากัน ทุกๆคน รวมมาถึง พระสงฆ์นิกรไทย ที่เป็นชาวไทยกันทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวัน สิริมหามงคลของพวกเรานะครับ ในนามของ สวนดอกโมก ก็ขอถวายพระพรพระองค์ได้ทรงเจริญ เป็นสิริมงคล สำหรับพวกเราชาวไทย ตลอด ชั่วกาลนานขอพระองค์ทรงพระเจริญ ครับ นี่เป็น เรื่อง ที่พวกเราชาวไทยควรจะปลื้มปิติยินดีนะครับผู้ชมครับ ในสารจากสวนสำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันสิริมหามงคลของพวกเราชาวไทยทุกคนนี่นะครับกระผมดอกโมกโคกศิลาก็จะ นำ รายการสารจากสวน เสนอต่อ ในหัวข้อว่า เรียนรู้ ภาษาใจ จะเข้าใจ พุทธศาสนายิ่งขึ้น วันนี้จะเสนอ คุณผู้ชม ด้วยคำคำเดียวว่า พระเจ้า คำว่าพระเจ้า หลายท่านพอเอ่ยคำว่าพระเจ้า อาจจะมองหลายแง่หลายมุม เนื่องจากวันนี้เป็นวัน มหามงคล จึงขอเสนอ ภาษา ของภาษาไทยเรานี่แหละ คือคำว่าพระเจ้า ก่อนอื่นก็ ก่อนที่จะขยายความคำว่าพระเจ้าให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ มีบางท่านก็สงสัย <laughs> อาจจะสงสัยหรือสงสัยอยู่แล้ว ว่าเรียนรู้ภาษาใจจะเข้าใจ พุทธศาสนายิ่งขึ้น ทำไมจึงใช้คำว่าภาษาใจ ขอเรียนให้ทราบเพื่อเป็นการเข้าใจ ได้ตรงกัน นะครับ สืบเนื่องมาจากว่า ศาสนาพุทธซึ่งมีพระ ศาสดานามว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดานี่นะครับ พระองค์ทรงเกิดทางจิตใจคุณผู้ชม พระพุทธเจ้าทรงเกิดทางจิตใจ ไม่ได้เกิด ทางร่างกาย พระพุทธเจ้าที่เกิดทางร่างกายนั้นเป็นภาษาพูด เป็นภาษาสื่อสารของผู้คนทั่วไป นะ พระพุทธเจ้าที่เกิดทางร่างกายซึ่งนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั่นนะครับเป็นภาษาพูด เป็นภาษาคนทั่วไปเขาสื่อสารกัน นะ ในขณะที่ เจ้าชายสิทธัตถะประสูตินั้น จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าในทาง นามธรรม ที่เป็นภาษาธรรมเนี่ยนะครับ หรือเรียกว่าภาษาใจเนี่ย เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูตินั่น พระพุทธเจ้ายังไม่ได้อุบัติขึ้นสู่โลก ท่าน <laughs> เข้าใจอย่างนั้นนะครับ พระพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นสู่โลก ถีบทะยานพระองค์ออกจากเปลือกไข่ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้35 พรรษาโน่น <laughs> นะ นี่ มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นทางจิตใจ เป็นนามธรรม ส่วนเจ้าชายสิทธัตถะนั้นน่ะประสูติทางร่างกาย จากพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา เห็นไหมครับ <laughs> มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าภาษาใจใน สารที่นำมาเสนอผู้ชมนี่ จึงไปสอดคล้องกันกับว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประสูติ หรือทาง ทรงอุบัติขึ้นสู่โลกเนี่ย ทางจิตใจอุบัติขึ้นทางจิตใจ นะสัมมาสัมพุทโธอุปันโนนี่ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้ว นะอุบัติขึ้นทางจิต คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นคำว่าภาษาใจเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกันกับพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นนามธรรมอุบัติขึ้นทางจิตใจ นะครับ นี่จึงบอกว่าเรียนรู้ภาษาใจแล้วจะเข้าใจ พุทธศาสนายิ่งขึ้นไงนะครับ เพื่อมันสอดคล้องกันนะครับเนี่ยเอาเป็นว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงใช้คำว่าภาษาใจ นะเพราะพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นทางจิตใจ ไม่ได้เกิดทางร่างกายอันนี้ขอย้ำนะคุณผู้ชมครับ ทีนี้ก็ มาถึงคำที่นำเสนอวันนี้คือคำว่าพระเจ้า ผู้ชม ท่านเข้าใจยังไงท่านลองเอาวางไว้ก่อนนะ เรามาฟังกระผม ขยายความให้ฟัง จากสาร ในวันนี้นะครับที่เสนอ คุณผู้ชมด้วยคำว่าพระเจ้าเนี่ยครับ คำว่าพระเจ้า เกิดจากคำว่าพระ ซึ่งเป็นภาษาสันสกฤต บวกคำว่าเจ้าซึ่งเป็นภาษาไทย เจ้านั่นแหละ อยากให้เป็นราชาศัพท์ก็เอาพระมานำหน้าเป็นพระเจ้า <laughs> นะครับ บางทีเราก็ใช้คำว่าเจ้าเหนือหัวเจ้าอยู่หัว หมายถึงเป็นสิ่งที่สูงสุด ของปวงชนชาวไทย อยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนั่น นะ ทำไมจึงอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเพราะว่าพระองค์ทรงเหนือในหลายรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็น เจ้าแห่งแผ่นดิน เป็นเจ้าผู้ทรงทศพิธราชธรรม สูงกว่า พระสงฆ์นิกรทั่วๆไป เราจึงเคารพและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ไทย ทุกพระองค์ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม นะครับ เอามาจำกัดคำว่าพระเจ้าที่นี่ครับมาจำกัดความคำว่าพระเจ้า คำว่าพระเจ้าหมายถึงสิ่งที่อยู่ เหนือ ใคร ถ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ก็อยู่เหนือพระสงฆ์นิกรในแผ่นดินนั้นๆ จะเรียกว่าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ในแผ่นดิน อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเดิมทีพระมหากษัตริย์ไทยก็ทรง เป็นจอมทัพไทยอยู่แล้ว นะ แม้เดี๋ยวนี้ก็ยังคงทรงเป็นจอมทัพไทยอยู่ดี <laughs> แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป หลายร้อยปีแล้วก็ตาม นะ ถ้านับจากสมัยสุโขทัยมาต้อง700-800 ปีแล้วนะครับ พระมหากษัตริย์ไทยก็ยังคง เป็นจอมทัพไทยอยู่ดีนะครับแม้เดี๋ยวนี้ ก็ยังอยู่ในฐานะจอมทัพไทยนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงถือว่าคำว่าพระเจ้าหมายถึงสิ่งที่มีอำนาจ สูง นะ สูงสุด นี้นิยามของคำว่าพระเจ้าหมายถึงสิ่งที่มีอำนาจสูงสุด นะคุณผู้ชม อะไรที่มีอำนาจสูงสุด จะถูกเรียกว่าพระเจ้า ถ้าพระเจ้าแผ่นดิน ก็หมายถึงมีอำนาจสูงสุดในแผ่นดินนั้นๆนี่จำกัดความให้ชัดเจนอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ ถ้าว่าพระเจ้าอยู่หัว ก็หมายถึงว่า เป็นผู้ที่เราเทิดทูนเคารพ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม นี่นิยามอย่างนี้นะครับว่าพระเจ้าแผ่นดินหรือพระเจ้าคืออะไร ทีนี้ ก็ไปจำแนก ประเภทของพระเจ้า คุณผู้ชมลองติดตามให้ดีๆฟังให้ดีๆ พระเจ้าจำแนกออกไปเป็นสองประเภท หนึ่ง พระเจ้าที่เป็น รูปธรรม สองพระเจ้าที่เป็น นามธรรม มีสองนะครับ นะ ท่านอาจจะเข้าใจมาอย่างไร ก่อนหน้านี้ ไม่เป็นไร ลองมาติดตามกับผมนำเสนอดู พระเจ้าจะมีอยู่สองประเภท หรือสอง ลักษณะหนึ่งพระเจ้าที่เป็นรูป สองพระเจ้าที่เป็นนาม พระเจ้าที่เป็นรูปก็คือเป็นรูปธรรม พระเจ้าที่เป็นนามก็คือเอานามธรรม รูปธรรมหมายถึงเอาร่างกาย เอาตัวตนบุคคล เป็นที่สังเกต เป็นที่ตั้ง เป็นที่เคารพ เป็นที่สักการะบูชา นี่ พระเจ้าที่เป็นรูปธรรมนะจะเอาร่างกายเอาตัวตนเอา บุคคลนี่แหละ รวมไปถึงรูปภาพด้วย รวมไปถึงรูปภาพของพระเจ้าด้วย ที่เป็นรูปร่างอย่างบุคคลเนี่ย นั่นแหละ พระเจ้าประเภทที่หนึ่ง ส่วนพระเจ้าประเภทที่สองนั้น เจาะลงไปเรื่องของนามธรรม เดี๋ยวจะขยายความเป็นลำดับ อันดับแรกจะขยายความพระเจ้าในลักษณะของ รูปธรรมก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ พระเจ้าที่เป็น รูปธรรม มันจะมี เฉพาะ ประเทศนั้นๆนะเอาเฉพาะประเทศไทยก็แล้วกันนะครับ พระเจ้าที่เป็น รูปธรรมที่เป็น ของปวงชนชาวไทย ที่เป็นรูปธรรมนะที่เป็นรูปธรรมนะ ก็ได้แก่พระเจ้าแผ่นดินนั่นแหละ พระเจ้าแผ่นดินนั่นแหละ อันดับสูงสุด เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่า เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมก็อยู่สูงสุด ที่ทุกคนต้องเคารพพระองค์ ทำไมประชาชนจึงเคารพกราบไหว้พระมหากษัตริย์ บางคนก็ ไม่เข้าใจ หรือบางคนเข้าใจแต่แกล้งไม่เข้าใจ พระมหากษัตริย์นั้น เหมือนกับคำที่บอกว่า พระเจ้าแผ่นดิน ท่านคงเข้าใจนะครับ ว่าแผ่นดินไทยเนี่ยนับตั้งแต่ตั้งกรุงมาตั้งแต่นู้นแหละ กรุงสุโขทัยนู่น หรืออาจจะก่อนหน้านั้น ทรงเป็นผู้นำแห่งการ พัฒนาหรือการ สร้างบ้านแปลงเมือง ทรงเป็นเจ้าของแผ่นดินพูดอย่างนี้ดีกว่า พระมหากษัตริย์ทรงเป็นเจ้าของแผ่นดิน แผ่นดินไทยทั้งหมดเนี่ย จำแนกเป็น ภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด เป็นของพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรง พาพระสงฆ์นิกร บุกเบิก มาได้700-800 ปีแล้ว นะครับแม้เดี๋ยวนี้พระองค์จะไม่ได้ สำเร็จราชการ ด้วยพระองค์เอง เหมือนสมัยก่อนๆ แต่ก็ยังทรงเป็นประมุข แห่งแผ่นดินอยู่นั่นเอง นะครับ แล้วมีข้าราชการ ปฏิบัติ ราชการ ต่างพระเนตรพระกรรณ เริ่มตั้งแต่ พระท่านนายกรัฐมนตรี ลงมาจนถึงเสมียนพนักงานต่างๆ ทุกคน ถือว่าเป็นผู้ที่ ปฏิบัติหน้าที่ ในนามขององค์พระมหากษัตริย์ เห็นไหม เราจะบอกว่าพระองค์ไม่ทำไม่ปฏิบัติราชการก็ไม่ใช่พระองค์ทรงเป็นประมุขแล้วก็จะมี เหล่าข้าราชการ ปฏิบัติหน้าที่ แทนพระองค์ ซึ่งเรียกกันว่า พนักงานของรัฐบ้าง เรียกกันว่าข้าราชการบ้าง จะเป็นข้าราชการ ทหารข้าราชการตำรวจ ข้าราชการพลเรือนทั้งหมด ล้วนแต่ปฏิบัติหน้าที่ ในนามขององค์พระมหากษัตริย์คือเป็นการทำงาน เพื่อ พระองค์ท่าน นั่นเองนะครับ ทีนี้ กลับมาถึงว่า พระเจ้าในนามบุคคลนั้นเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่า เริ่มสูงสุดมาตั้งแต่ องค์พระมหากษัตริย์ เมื่อตอนต้นได้เรียนท่านผู้ชมแล้วบอกว่า บุคคลที่มีอำนาจสูงสุด สูงสุดกว่าตัวเรานี่แหละ ถ้าสูงสุด กว่าคนทั้งแผ่นดิน นั่นก็คือองค์พระมหากษัตริย์ ลงมาต่ำที่สุด ในครอบครัวดูอ่ะ บิดามารดาก็ถือเป็นพระเจ้าของบุตร เพราะเป็นผู้ที่ ให้กำเนิดบุตร จะมีคำอีกคำหนึ่งเรียกกันว่าบิดามารดาเป็นพรหมของบุตรก็คือเป็นผู้สร้างนั่นเองเป็นผู้สร้างเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ที่เลี้ยงดูจนบุตรเจริญเติบโต เพราะนั้น ครอบครัวเล็กๆเริ่มจากบ้านเรือนนี่ในบ้านในเรือนน่ะก็มีพ่อกับแม่นั่นแหละเป็นพระเจ้าของบุตร ถ้าขยายออกทั้งแผ่นดิน ก็คือองค์พระมหากษัตริย์นั่นแหละ เป็นพระเจ้าของพระสงฆ์นิกร ทั้งแผ่นดิน ครับนี่ชัดเจนเรื่องของพระเจ้า ใน รูปธรรม ต่อไปมาถึงพระเจ้าประเภทที่สองก็คือพระเจ้าทางนามธรรม พระเจ้าทางนามธรรมนี่ หมายถึง กฎ ธรรมชาติ ธรรมชาติทุกสิ่ง จะมีชีวิต หรือ ไม่มีชีวิต ล้วนอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้า พระเจ้าก็คือกฎ ธรรมชาติ เห็นไหมครับ กฎธรรมชาติมันจะสั่งการได้ สิ่งมีชีวิตก็ตามไม่มีชีวิตก็ช่าง พระเจ้าคือกฎธรรมชาติมันจะสั่งได้หมด ไม่มีใครที่จะฝ่าฝืน อำนาจของพระเจ้า ทางด้านนามธรรมได้ แม้พระเจ้าที่เป็นรูปธรรมก็อยู่ใต้อำนาจของพระเจ้า ประเภทนามธรรมนั่นคืออยู่ใต้อำนาจของกฎ ธรรมชาติเหมือนกันหมด กฎธรรมชาตินี่จะบังคับสรรพสิ่งเสมอหน้ากันหมด ไม่มีการลำเอียงคุณผู้ชม นะจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต กฎธรรมชาติ จะบัญชาไปเสมอหน้ากันเรียบหมดเลย คืออะไรล่ะท่านอาจจะสงสัยอีกอะไรที่กฎธรรมชาติบัญชาการเกิดไง ทุกสิ่งมันเกิดขึ้นมา ตามกฎธรรมชาติ แล้วแต่เหตุปัจจัยเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยที่ทำให้สรรพสิ่งเกิดขึ้น นั่นแหละ กฎของธรรมชาติ ไม่ยกเว้นอะไร ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ เล็กที่สุดตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียวขึ้นมาจนถึงนับไม่ถ้วน <laughs> เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ถ้าเป็นชาวคริสต์ก็จะบอกว่าเป็นไปตามกฎของกอด ถ้าเป็น เราอย่างชาวไทยก็บอกว่าตามกฎ ของธรรมชาติ นี่ เกิดแก่เจ็บ ตาย นี่คือกฎธรรมชาติ ทุกคนจะต้องได้รับได้สัมผัส เกิดแก่เจ็บตาย เสมอหน้ากันหมดไม่มีหน้าอินหน้าพรหมไหนจะ ได้รับการยกเว้น นี่ก็คือพระเจ้าที่เฉียบขาด คือกฎธรรมชาติ ซึ่งเป็นกฎประเภทนามธรรม ถ้าเราจะเรียกว่าพระเจ้าที่เฉียบขาดที่สุดก็คือพระเจ้าแห่งกฎ ธรรมชาตินี่แหละคุณผู้ชม เราจะพูดอย่างชาวพุทธ ไม่ใช่เป็นการพูดเอาเปรียบ คือกฎแห่งธรรม เราไม่ใช้คำว่า ธรรมชาติ พูดคำเดียวกฎแห่งธรรม หรือกฎแห่งพระธรรม เห็นไหมนะ กฎแห่งพระธรรม หรือจะพูดให้เต็มก็ว่ากฎ ธรรมชาติ นั่นแหละเป็นพระเจ้าที่เฉียบขาดที่สุด ท่านคิดดูสิท่านลองคิดดูสิว่าจริงไหม นะอะไรทำให้ท่านเกิด มานั่งอยู่นี่ได้ ตั้งแต่อยู่ในท้องมารดานุ่น อยู่ในครรภ์9 เดือน คลอดออกมาเป็นทารกนอนแบเบาะ ร้องโอ้แอโอ้แอโอ้แอพัฒนาการด้วยมาเป็นเด็ก อนุบาลเด็กประถมเด็กมัธยมเด็กมหาวิทยาลัย จนเป็นผู้ที่มีหน้าที่การงาน แต่ง งมแต่งงานมีครอบครัว แล้วก็พัฒนาการไปจนถึง วัยกลางคนวัยชรา แล้วก็ ล่วงลับ หายเข้าไปใน ที่ไหนอ่ะ ในหีบสี่เหลี่ยม กลับคืนสู่แผ่นดิน นั่นแหละคือกฎธรรมชาติที่เฉียบขาด เห็นไหมครับ นี่ ขอย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่าพระเจ้านั้นหมายถึงสิ่งที่มีอำนาจสูงสุด กลุ่มหนึ่ง เป็นพระเจ้าอย่างบุคคล กลุ่มที่สองเป็นพระเจ้าที่เป็นนามธรรม พระเจ้าอย่างบุคคลก็สูงสุดเอาคือพระเจ้าอยู่หัว ลงมาใกล้ตัวสุด ก็คือ พระเจ้าที่อยู่ในบ้านในเรือนได้แก่บิดามารดา เป็นพระเจ้าของบุตร ส่วนประเภทที่สองนามธรรม อันนั้น หมายถึงกฎของธรรมชาติ ที่มีอำนาจบัญชาสรรพสิ่งทั้งหมด ให้ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตามกฎของพระเจ้าคือกฎ ธรรมชาติ นี่ครับคุณผู้ชมวันนี้นำคำว่าพระเจ้า มาฝากคุณผู้ชมเนื่องจากวันสำคัญของพวกเราชาวไทย เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราชาวไทย องค์รัชกาลที่10ก็เลยนำคำว่าพระเจ้า ถือเป็นสารมาฝากแก่คุณผู้ชมชาวโลกออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม นะครับ นะ แล้วก็จะมี คำอื่นๆที่น่ารู้ที่ควรรู้ ซึ่งถือเป็นภาษาใจ จะนำมาฝากผู้ชมเพื่อให้เราเรียนรู้ภาษาใจ แล้วเราจะเข้าใจ พุทธศาสนายิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ